สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราAYAMA Capital นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile ของนี่เลยครับทามายุระนั่นเองก็จะเป็น glitter ของสีแดงนะผมที่มาในชุด DCP05 นะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือลายของทามายุระอันนี้มันจะ fix เป็นลายของมันเอง ก็คือ0 1 2 3ซึ่งบังคับใช้0ด้วยนะเพราะว่า1บอกว่าถ้า ride ทับ0เนี่ยมันจะทำ skill ต่อได้ ซึ่ง skill ของเกรด1ก็คือเมื่อ ride ทับ0เปิด7หยิบ ลาลามิหรือลิลิมิหนึ่งไม่เกิน1ใบขึ้นมือหรือ หยิบถ้าภาษาอังกฤษเรียก Fox Art นะครับหรือก็คือสายจิ้งจอกไม่เกิน1ใบขึ้นมือได้นะครับผม แล้วก็ที่เราเข้ากองสับ ส่วนเกรด2บอกว่า เมื่อ ride ลงมาทับเกรด1จะหยิบลาลามิหรือลิลิมิจากหลุมขึ้นมือได้นะครับผม ก็คือเหมือนถ้าเกิดว่าเราเปิด1เปิดเจออย่างเงี้ยเธอต่อไปแล้วก็ไอ้ตัวที่เปิดเจอที่ไม่ใช่ศาสตร์จิ้งจอกอ่ะก็คือพวกลาลามิลิลิมิทิ้งก็คือ ride ฟรีเลย ส่วนทามายุระตัวนี้ ไม่มี skill เมื่อถูก ride ทับนะครับผมก็ เดี๋ยว skill ของทามายุระเกรด3เราไปดูกันด้านในนะครับ ในส่วนของ trigger เนาะพี่ว่าจะเล่นเป็นคี8นะครับผม คี8 heal 3 draw 3เอ้ย heal 4 draw 3 over 1นะครับ ส่วนตัวยังมองอยู่ว่ายังเล่นคี8เพราะว่าทามายุระยังมองว่าเป็น deck aggro หนักมากอยู่ก็คือหมายถึงว่าเราแห่ aggro คือหมายถึงว่าเป็น deck ประเภทว่ารีบตีรีบตีรีบแห่รีบไปอะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งถ้ามือมันดีจริงๆเดี๋ยวทามายุระมันโอเคมัน work เนี่ย มือมันก็จะมีตัวตีตลอดนะครับก็จะแห่ได้ค่อนข้างเร็ว แต่ว่าถ้าสมมติว่ามองคิดว่าเอ๊ะไม่ชอบอยากเล่นใส่ front จริงๆก็มีอีกวิธีหนึ่งคือใส่เสถียร เสถียรยังไงก็คือคี4 draw 4 front 3อะไรเงี้ยหรือแบบคี4 front 4 draw 3อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือ สามารถเล่นแบบนั้นได้แต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นแบบว่าออกแนวเกมยื้อนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเป็นใส่ front แต่ดัน dam ลำบากนิดนึงอาจจะดัน dam จากการที่เราแห่แล้วได้ front มาอะไรอย่างนั้นนะครับก็ แล้วแต่ชอบเลยแต่ว่าทางพี่โอชอบเป็นคี8มากกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเราดักไปได้เราได้คีเนี่ยมันเก่ง นะครับ ต่อไปก็ไปที่เกรด1ของเรากัน เริ่มที่ตัวใหม่ก่อนก็คือ Foxtail นะครับผม Foxtail มี skill คือเมื่อลง rear เมื่อลงช่อง rear เปิด top card 7ใบนำการ์ดติดชื่อนินจาไม่เกิน1ใบหรือ การ์ดที่เป็น glitter ไม่เกิน1ใบเข้า soul นะครับผมก็ เป็นตัวตำโซที่ดีนะครับแม้ว่าเล่นจริงๆแล้วจะเปิดไม่ค่อยเจอก็ตาม อ่ะต่อไปเป็น PG ครับผมก็เป็นเรียกได้ว่าสามัญแล้วกัน สามัญใส่ทุกบ้านทุกเมืองของทุกสี แล้วต่อไปก็จะเป็นออเดอร์ที่มาพร้อมกันกับชุด DCP05 เป็นออเดอร์แถมมานะครับผมก็คือ ออเดอร์ของเล่นนะครับผมก็คือออเดอร์ของมันชื่อว่าของเล่นที่พังทลาย มันบอกว่า ถ้ามันจะเล่นได้เมื่อ van เราเป็น ทามายุระนะครับผมเปิด7ครับเลือกการ์ดลิลิมิในชื่อการ์ดจากในนั้นหรือจาก drop zone ไม่เกิน1ใบนะครับผม และเลือกลาลามิจากใน drop zone หรือจากในนั้นไม่เกิน1ใบครับนำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ soul จากนั้นสับกองการ์ดครับจากนั้นท่านใน soul มีลิลิมิในชื่อการ์ดและมีลาลามิในชื่อการ์ดอย่างละ1ใบหรือมากกว่าได้จั่ว1ใบก็คือ ถ้าเราทำให้มันมี soul เป็นลาลามิลิลิมิได้อะไอใบเนี้ยเล่นกี่ทีก็จั่ว1ข้อดีคือมันรีดกองได้หมายถึงว่าเปิด7ปุ๊บเราก็จะรีดกองได้แล้วมันเป็นออเดอร์เก็ต1คือถ้าเราถือไว้ในมือเยอะเนี่ยสัก2ใบอย่างเงี้ย แล้วเรา ride มาปุ๊บ turn แรกเราใช้ turn เกียร์2เราก็ยังใช้ แล้วถ้ามีโอกาสอีก turn เกียร์3ก็ยังใช้อีกนะครับผมก็ รีดกองได้เยอะมากจาก skill ใบนี้แล้วก็ได้จั่วด้วยนะครับเป็นออเดอร์ค่อนข้างสำคัญสำหรับทามายุระใน patch นี้เลยไม่งั้นก็คือ deck มันจะแทบเล่นไม่ได้เลยนะครับ ต่อไปเกรด2ของเราก็จะใส่ เยอะหน่อยนะครับผมอย่างแรกเป็นตัวนี้ เป็นนินจาซุมุกิตัวนี้บอกว่าเมื่อลง rear soul blast หนึ่ง เอาโซน เอานินจาหนึ่งใบเข้า soul หรือ glitter ก็ได้ ก็คือสลับ soul นั่นแหละก็คือสมมติว่าเรามีไอ้เจ้า soul ที่เป็นทามายุระคือลายๆของเราเนี่ย เราอยากได้การ์ดที่มันติดลิลิมิลาลามิเข้า soul หรือแบบติดนินจาเข้า soul ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากเอานินจาเข้า soul หรอกเพราะมันมีไม่กี่ตัว โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาเป็น glitter เข้า soul เนาะก็ เอามันมาเปลี่ยนได้ก็คือ soul blast ทามายุระทิ้งไปแล้วก็ยัดพวกลาลามิลิลิมิจาก drop เข้ามาได้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้แต่ตัวนี้ก็คือยามฉุกเฉินละกันเรียกว่ายามฉุกเฉินเนาะเลยใส่ไว้4ใบ ต่อไปก็จะเป็นตัวของลาลามิและก็ลิลิมิเนาะ ลาลามิลิลิมิอย่างละ4แน่นอน นะครับผมสองคนนี้เขาเป็นคู่กันซึ่งสองคนนี้มี skill ต่างกันเอาที่ลิลิมิก่อนลิลิมิบอกว่าเมื่อลง rear ถ้ามีลาลามิอยู่ soul blast 2ใบนำ rear guard คู่แข่ง1ใบเข้า soul ส่วนลาลามิบอกว่าถ้าลงมาแล้วมีลิลิมิอยู่ soul blast 2จั่ว1ใบส่วน skill glitter ก็คือเมื่อถูก retire ช่องการ์ดเอามันเข้า soul นะครับผมก็เป็น skill ที่เหมือนกันทั้งคู่เลยก็คือถูก retire ช่องการ์ดเข้า soul หมด และต่อไปเป็น BIS order ประจำสายนะครับผมก็คือ นี่เลย แสงจันทร์ล่องลอยซึ่งจุดประกายชีวิต BIS order ใบนี้พี่ใส่3ใบเลยส่วนตัวชอบมาก นะครับผมก็คือเป็น skill ที่บอกว่าเล่นได้เมื่อ van ทามายุระเท่านั้นจ่าย2 soul blast ครับผมทำให้ van เราได้รับ skill ครับคือแถวหน้าฝ่ายตรงข้ามพลังลดลง 10,000 ก็คือหมายถึงว่า เหมือนคล้ายๆถ้าเล่นภาควีมาก็จะคล้ายชิรายุกิเนาะถ้าชิรายุกิมันลบ3ตัวหมื่นแล้วตัวลงใหม่ไม่ลบเนี่ยแต่อันเนี้ยตัวลงใหม่ยังลบเพราะว่ามันบอกว่าให้ vanguard เราจนจบ turn ก็เป็น BIS ที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะในการป้องกันช่วยได้เยอะเลยนะครับผมก็คือถ้าอีกฝ่าย persona มาแล้วเราใช้ไปนี้ ก็เหมือนเสีย persona ไปเลยเพราะว่าอีกฝ่ายแถวหน้าบวกหมื่นใช่ไหมแต่เราลบแถวหน้าอีกฝ่าย10,000ก็คือค่าเท่ากัน ถามว่าทำไมใส่ถึง3ใบ ข้อดีของมันเนี่ย เอาจริงๆเกมหนึ่งใช้อยู่ด้วยประมาณอย่างมากก็2ครั้ง แต่ที่ใส่เยอะเนี่ยเพราะว่า แล้วเกมหนึ่งเนี่ยเวลามันเปิดอะบางทีมันเปิดไม่เจอแต่เปิดไปเนี้ยก็หยิบใบนี้มาก่อนก็ได้ คืออย่างน้อยเจอหยิบขึ้นมาก่อนเผื่ออย่างน้อยแบบ turn 2เราไม่ทิ้งหรอก turn 2เราทิ้งพวกนี้เนาะแต่ turn 3เราอาจจะทิ้งใบนี้ก็ได้ ประมาณนั้นเนาะ คือไม่ได้เอามาแบบว่าเพื่อที่จะให้มันใช้บ่อยขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามันขึ้นมาก็ดีช่วยได้เยอะนะครับผม แล้วต่อไปก็จะเป็นที่เกรด3ของเรา ก็มีแค่ตัวเดียวเลยก็คือทามายุระ3ใบ คือจริงๆมันจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ใส่พวกการ์ดเติม soul ลงไปด้วยเนาะ ซึ่งมันจะช่วยได้เยอะอยู่นะเรามาดู skill ทามายุระกันนิดนึง ทามายุระเข้าไปทามายุระบอกมี2 skill บอกว่า vanguard auto เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ มันจะได้รับความสามารถครับผมอ๋อขอไปคุณได้รับความสามารถ unit หน้าของคุณได้รับ power เมื่อขึ้น 5,000 จนจบ turn มันจะคล้ายๆ persona แบบครึ่งหนึ่งของ persona persona มันจะ บวกแถวหน้าหมื่นใช่ไหมอันนี้บวก 5,000 นะครับผมถ้า persona จริงๆเองอะสมมติว่าเราเพอร์ไลเองเนี่ยก็จะเป็นแถวหน้าบวก 15,000 นั่นเอง เดี๋ยวอีก skill หนึ่งคือเมื่อโจมตีครับผม counter blast 1แล้วก็ทำความสามารถข้างล่างนี้1อย่าง อันแรกคือเลือกการ์ดจาก soul 1ใบ call ลง rear อันที่2คือเลือกการ์ดที่มีคำว่าลิลิมิ ในชื่อการ์ดกับลาลามิในชื่อการ์ดอย่างละใบครับผมจาก soul call ลงช่อง rear ก็คือแปลว่ามันจะทำได้สูงสุด5 wave นะครับผมแต่ว่าต้องใช้ลาลามิลิลิมิคู่กันนะครับอ่ะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยอ๋อขออภัยไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับผม ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสับกองกันก่อน อย่างแรก deck ทามายุระเนี่ยมันจะต้อง keep อย่างหนึ่งที่แน่ๆเลยต้องมีคือออเดอร์ ซึ่ง <coughs> เป็นออเดอร์ที่จำเป็นมากสำหรับการเล่นทามายุระนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในการเติมมือเติม soul แล้วก็รีกองให้เราได้นะครับผมแล้วก็รวมถึงการหาลิลิมิลาลามิมาด้วย จบเข้าไปได้ควรจะมีออเดอร์นะ ถ้าไม่มีเนี่ยเอาตรงคือเปลี่ยน5ได้เลย มีออเดอร์1ใบแล้ว แล้วก็เปลี่ยน3ใบครับเก็บลิลิเก็บไอ้เจ้าลาลามิไว้ได้นะ โอเคถือว่าเป็นมือที่ดีนะครับ มา เริ่มก่อน จุดหนึ่ง โอ้มีออเดอร์2ใบโอ้โหอย่างนี้สบาย เราก็ทิ้งเป็นลาลามิไปได้เลยนะครับผม เพราะว่าออเดอร์มันเก็บพวกลาลามิลิลิมิจากหลุมได้นะ อันนี้ก็ ride ครับ skill เปิด7โอ้ยตก นี่ใบที่7พอดี หยิบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น normal order เนาะมันไม่ใช่ Fox Art นะครับก็คือไอ้ศาสตร์จิ้งจอกเพราะฉะนั้นหยิบไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าหยิบได้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไงมือบวก1เพิ่มขึ้นมานะครับเราก็เรือแรกก็เล่นไปเลยออเดอร์หรือจะถ้าอยากแบบได้โจทย์ชัวร์ๆก็เล่น Foxtail ไปก็ได้ Foxtail เปิด7เราก็จะยัด เดี๋ยวเรามีเข้าไปก่อน พยายามไม่ต้องไปยัดนินจานะยัดลารามิลิลิมิเข้าไปหมดเล่นออเดอร์ครับเปิด7เราก็หยิบเข้าขึ้นไอ้นี่ไปเข้า soul ไป จริงๆช็อตนี้เราสามารถหยิบลารามิจากหลุมได้ด้วยนะแต่ว่า จะเก็บไว้เพื่อ turn หน้านะครับเพราะว่า turn หน้าเราต้อง ride เจ้าธรรมยะเกสรแล้วมันจะเก็บลารามิลิลิมิจากหลุมเข้า soul ได้ก็เก็บนี้เข้า soul ไปทีนี้มีชื่อเราก็จั่วหนึ่ง ก็ turn แรกก็ประมาณนี้อาจจะเลื่อนลงมาพวกกันกัก dam นะครับ7เมตรไม่มี turn จั่ว ทิ้งฮิวก็ได้เราก็ ride skill เก็บขึ้นมา แล้วเราก็เล่นออเดอร์เหมือนเดิมเปิด7ไม่เจอไม่เป็นไรสับกองแต่ว่า ถึงไม่เจอแต่เรามีอยู่ใน soul เราก็จะหยิบขึ้นเราก็ได้ตัวหนึ่งอยู่ดีนะครับผม ปึ๊บ ได้ over ก็ไม่เป็นไรลงไปแห่เลยครับตี ได้เช็คฮิวได้ แล้วก็ตี มานี้ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันบอกว่าเมื่อมันตายช่องกายที่เรารู้คือมันจะเข้า soul เนาะเราก็เสพถ้าเสพได้ก็คือเสพไปเลยเอามาเข้า soul ไป เจ็บ dam ทีนี้เข้า turn เราจนหนึ่ง จนได้ออเดอร์รัวๆแล้วก็ ทิ้งฮิว ride ทามายุระครับผมคือทามายุระมันเป็น deck แบบว่า aggro หนักมากเนาะเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่พี่โอ๊ตเล่นให้ดูคือ มันจะเล่นออเดอร์ เก็บเข้า soul จนหนึ่งเล่นออเดอร์เก็บเข้า soul จนหนึ่งแล้วเราก็ตีตีตีปกติแค่นี้คือจะเล่นอีกทีนึงเนี่ยหลักๆเลยคือตอน turn ถัดไปหรือหลังจากขึ้น3แล้วก็ turn เพิ่มมันจะแรงอะไรอย่างเงี้ยหรือขึ้น3มาแล้วเราก็เล่นออเดอร์เปิด7 5 6 7ยัดมา1ใบ ก็ถ้ายัดได้ก็ยัดเข้าไปนะครับพยายามเก็บเข้าไปใน soul ให้มากที่สุดเพราะว่า มันเป็นของเล่นของเราทั้งหมดเลย เราก็ได้ตัวหนึ่ง ทีนี้เราก็จะ call หรือจะเก็บก็ได้ซึ่งถ้าเป็นพี่โอ๊ตเล่นเนี่ยอาจจะเก็บนะครับเพราะว่า เราของเล่นค่อนข้างดีเลยก็ตีเลยบัตหนึ่ง call ลารามิลิลิมิรวมกันไม่เกิน2ใบแล้วก็ call มาเลย ลารามิลิลิมิแล้วก็ใช้ skill ลารามิ soul blast 2เพื่อจั่วนะครับผมเติมมือก่อน twin drive first check second check คีแล้วก็อาจจะอัดข้างนี้ให้มันแรง วันนี้ก็ตีเปล่าๆไปนี่ก็ตีเปล่าๆไป ทีเนี้ย turn หน้าเนี่ยก็พยายามดูก่อนว่า soul เนี่ยเรา มีอะไรบ้างsoul เรามีลารามิเราจะ call ทั้งลารามิและเลลิมิเราก็เสร็จ เลลิมิไปแล้วก็ปากาดเพื่อให้เลลิมิมันเข้า soul ส่วนลารามิก็ถ้าเขาตีข้างก็ปล่อยเขาไปเนาะแต่ถ้าเขาไม่ตีก็ช่างเขาตามสะดวกแต่เราต้องมี dam หนึ่งแน่ๆ สมมติ take มา2 dam draw จั่วหนึ่ง ปา15,000เข้า turn เรา stand and draw เมื่อเริ่มต้น ride phase แถวหน้าได้5,000นะครับผมแล้วก็ persona ทามายุระไป ทีนี้พอ persona มามันก็จะเป็นแถวหน้าบวก15,000แล้ว ทีนี้สบายแล้วแถวหน้า15,000อันนี้แรงและเข้าทุกตัวด้วย เราก็จะทำการเติม soul ก่อนลงฟ็อกเทล skill เปิด7 ยัดไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าสังเกตนะเมื่อกี้เราเปิด7มี PG กับหน้า van แล้วก็คลิก trigger เนาะ แปลว่ามีโอกาสที่ลาลามิลิลิมิจะน้อยในกล่องทำให้ มีโอกาสได้ trigger มากขึ้นนะเพราะเอาออกมาเยอะแล้ว เราอาจจะลงตัวนี้ไป เอาไปตีเฉยนะครับตัวนี้ ถ้าในหลุมไม่มีพวกลาลามิลิลิมิก็ไม่ต้องสลับมา ตอนนี้ใน soul เรามีลาลามิลิลิมิครบแล้ว เราก็ ตีเลย ตี อันนี้อาจจะตีแบบไม่ boost นะครับ กักไว้เลนหนึ่งแล้วก็เอา van ตี skill van blast หนึ่งเราก็จะ call มา2ใบ อันนี้ออกไปเลย แล้วก็ call มาเลยลาลามิลิลิมิ ทีนี้เราก็จะใช้ skill ของลาลามิเพื่อจั่วหนึ่งก็ได้ หรือใช้ลิลิมิเพื่อดึงฝ่ายเข้า soul ก็ได้นี่ตามสถานการณ์นะครับผม คือถ้าเป็นพี่วอสเนี่ยก็อาจจะจั่ว twin drive ครับ first check ฟ็อกเทล second check ลิลิมิ แล้วก็ตี ตี ขอให้ทุกอยากให้ทุกคนมองในแง่ดีไว้นะว่า เราได้บอร์ดอย่างนี้เนี่ยมัน turn ถัดไปมันอาจจะได้มากขึ้น มีโอกาสได้ออกมากขึ้น แล้วรวมถึงขารับที่อาจจะมีโอกาสชน trigger ได้มากขึ้นนะครับผม เอาตัว take dam ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เสร็จทิ้ง ให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่ามือเราพร้อมที่จะเล่นอยู่แล้วก็เข้า soul ไป PG ทิ้ง over guard อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับผม พอเข้า turn ต่อไปของเราก็ stand and draw แถวหน้าได้5,000เราก็จะลงฟ็อกเทลครับ เพื่อเปิด7รีดกองอีกทีหนึ่ง ยัด soul ไป ตอนนี้กองเราก็น่าจะเหลือแค่ PG Bit Order แล้วก็ Persona นิดหน่อย แล้วก็ trigger นะครับผม คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ trigger turn นี้สูงมาก เราก็ลงลิลิมิลาลามิไปเลยครับ อาจจะยังไม่จั่วในช็อตนี้เนาะเพราะว่าจั่วไปแอบไม่คุ้มนิดนึงอยากเก็บตัวเล่นไว้ข้างในนะครับผม ก็ตี15,000อันนี้เป็นวิธีเล่นลักไก่ก็คือ15,000ก่อน ถ้าอีกฝ่ายไม่ปล่อย เพื่อวัด trig อย่างเงี้ยแล้วเขาการมาก็15,000อีกทีหนึ่งอันนี้เขาวิธีเล่นลักไก่นะแล้วก็เอา van ตี blast หนึ่ง แล้วก็ call ลาลามิลิลิมิทับมาเลย ซึ่งโอกาสได้ trigger ของเราสูงอยู่แล้ว แต่ถ้าได้ไม่ออกก็คือซวย โอเคจะเป็นได้ first check ไม่มี heal ได้ ก็ heal มานะครับผม แล้วก็ตีตีประมาณนี้ เสร็จแล้ว turn หน้าเนี่ย พยายามเอาพวกนี้เข้าไปใน soul ก่อน แล้วเราก็ใช้ Bit Order เนาะสมมติเอาปากาศนี้ปุ๊บแล้วก็ Bit Order เราก็ถอดคู่มันออกมาเลย แถวหน้าลบหมื่นแล้วก็ไป15,000ก็ได้ แล้วก็ PG PG ประมาณนี้ เสร็จแล้วถ้า turn ถัดไปเราไม่มีอะไรเล่นจริงก็อาจจะทำอย่างนี้ครับไปวิธีเล่นใหม่ตัวหนึ่ง ขึ้นหน้า เพราะว่าแถวหน้าได้5,000 13,000 13,000แล้วเอา van ตี blast หนึ่ง เรื่องเรามีครบอยู่แล้ว เราก็เอานี้ออกไป คอ ตึ๊บตึ๊บ มันจะ5 wave เหมือนเดิม คือพอมันเข้าช่วง ride phase ของทามายูระมันจะแถวหน้าปัด5,000แปลว่า ถ้าไม่ใช่ trigger เนี่ยอะไรไปตีก็ได้นะครับผม อันนี้เราจั่วได้ออเดอร์มา เช็ค draw จั่วหนึ่งพลัง PG ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิป deck profile ของทามายูระนะผมสำหรับใครที่ชอบแล้วก็อย่าลืมกดlike กดshare กด subscribe ให้กับพวกเราAYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย